สวัสดีค่ะ เราโมซองเองนะ เฮ้ย มองไปไหนอะเราอยู่ตรงนี้ เห็นคลิปกับ Live เรากันมานานแล้ว แล้วโมซองเป็นใครทำอะไรอยู่เธอวางสแป๊บมาฟังเรานั่งเมาส์หน่อยไหมเส้นทาง VTube ของผมเริ่มขึ้นเมื่อตอนนั้นเป็นช่วงโควิด แล้วเราก็กำลังเรียนปริญญาโทอยู่ แต่ว่าแลบมันปิดแล้วตึกวิจัยก็ปิดงานก็ไม่เดิน แต่ค่าเทอมก็ต้องจ่ายนึกออกปะก็เลยแบบต้องหางานเสริมเลยลองมาเป็น VTuber ดูสักตั้งหนึ่งตอนนั้นที่ออกแบบก็ใช้มาสคอตเดิมที่ใช้มาตั้งแต่เด็กมาทำเป็นร่าง alter เป็น VTuber บวกกับชอบกินครัวซองมากช่วงนั้นก็เลยตั้งชื่อมันง่ายๆว่าโมจิบวกกับครัวซองก็กลายเป็นโมซองอะคือเพื่อนบอกไว้ว่าถ้าตอนนั้นเราชอบกินข้าวมันไก่อะอาจจะได้ชื่อโมมันไก่ไปแล้วนะ ตอนนั้นยังหาแนวทางช่องอยู่คือเราอะร้องเพลงไม่เป็นแต่วาดรูปได้ อยากจะทำงานวาดก็เลยวาดโมเดลเป็นของตัวเอง แล้วก็กะว่าไว้ให้เป็นผลงานโชว์งาน art ของเราอะนะ ซึ่งตอนแรกเราอยากทำคอนเทนต์สายวิทย์ด้วย
Okay.
แต่ด้วยความที่เราอะซีเรียสกับข้อมูลมากกลัวผิดกลัวพลาด ตัดวิดีโอก็ไม่เป็นตอนเริ่มเป็นวีทุกอย่างมันใหม่ไปหมดเลยอะแล้วก็เหนื่อยมากๆ สรุปคือก็ไม่ได้ทำสายวิทย์ซะเท่าไหร่ จนปีถัดๆมาเนี่ยก็เริ่มทำ Live เล่าเรื่องแนววิทยาศาสตร์บ้าง คนดูก็ support ทุกคอนเทนต์เลยนะ สุดยอดมากขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ จนมาถึงตอนเนี้ยปีที่ 4 ของช่องแล้วเราก็เริ่มแบบเฮ้ยเก่งใช้ได้แล้วอะก็เลยทำเป็นคลิปสั้นให้ทุกคนดูเป็นไงบ้างชอบกันบ้างไหมคะ ซึ่งในระหว่างการเติบโตเนี่ยเขาครัวซองมันก็หายไปเว้ยเพราะว่า silhouette ของตัวละครมันไม่ชัดเจนเราอยากให้โมจิปรสิตแต่มันเด่นอย่างเดียวมากกว่า และแน่นอนว่าก็เรียนจบแล้วด้วย เย้ได้ทั้งปริญญาโทแล้วก็ตีพิมพ์วารสารนานาชาติด้วยเท่ปะวิชาหลักที่เราถนัดเนี่ยจะเป็นจุลชีววิทยาเกี่ยวกับแบคทีเรียอาหารแล้วก็สิ่งแวดล้อมนิดหน่อยมั้ง ส่วนที่ชอบอ่านมากๆอะแต่ไม่ถนัดก็คือ zombie ant เพราะว่ามันเป็นเชื้อราไงเราถนัดแบคทีเรียมากกว่า แต่พออินมากๆก็เริ่มเลี้ยงมดดูอะเริ่มกระจายร่างแล้วคือเราเป็นนักวาดเป็นนักจุลแล้วเราก็เป็นคนเลี้ยงมดด้วย แล้วก็เป็นคนที่ชอบอวดกล้ามใส่คนดูนิดนึง <laughs> เคย deadlift ได้มากสุด 70 โล เฮ้ยเท่ปะ ถึงช่วงนี้จะไม่ค่อยได้ยกแล้ว แต่ก็ยังขยันไปออกกำลังกายเรื่อยๆนะ ปีหน้าเนี่ยคิดว่าจะเย็บผ้าแล้วก็ทำดินปั้นให้เก่งขึ้นด้วย แล้วก็อยากจะออกของ original character เยอะขึ้นอ๋อแล้วถึงแม้ว่าเราจะเป็น VTuber แต่เราไม่ได้ปกปิดตัวตนนะ เวลาเราไปออกบูธก็ไปเป็นตัวจริงเนี่ยแหละ เจอได้ทักได้ แต่ว่าถ้าจะให้ลงหน้าเราตรงๆบนโซเชียลเนี่ยใจมันไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ การจะใช้หน้าเราจริง ๆ ขึ้นโซเชียลอาจจะลำบากใจเกินไปหน่อย ยากจังพี่ อ่ะ เรามาสักขนาดนี้แล้ว รู้จักกันแล้วนะจับมือ จังหวะนี้ต้องกด subscribe และ follow โมซองแล้วเปล่า รู้ไหมว่าเราอะขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็คอมเมนต์อะไรตลกๆ ให้เราขำบ่อยๆ วันที่ 11 ธันวาคมนี้ก็จะครบรอบ 4 ปีของช่องเราแล้ว รอบนี้โมเดลตัวที่ 3 เราก็อย่างวาดเอง แล้วก็มี rigger เป็นน้องคิริอุมุกิช่วยจัดกระดูกให้ ฝากแวะมาทักทายเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเจอกัน